พึ่ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย หญิงมั่นในพุทธธรรม สาวสุดารัตน์กุปตะค่ะครูผู้ช่วยจากโรงเรียน
แม้งานหนักเหน็ดเหนื่อยสักเพียงใด สู้อุตส่าห์ลเสียงสะท้อนที่ทำให้สกลหนึ่งต้องกล้ำกลืน จากหลากหลายปัญหาข้อคาจิต
ว่าขัดข้อง เป็นมือทอง
ของดี มรดก
ฝันเป็นจริง
ได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีค่ะ
ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงยิ่งที่ได้ให้เกียรติ มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานศิลป
ให้โอกาสนักเรียนในทุกสังกัดได้มีได้มีเวทีการแข่งขันอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน กิจกรรมในวันนี้ อยากเรียนว่าการความสามารถจะได้เปรียบ ในทางสังคมนะ